สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกครั้งใหม่ของเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราคาทองคำค่ะ คือราคามันพุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ตลอดเลย แต่หลายคนก็มองว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องสั้นๆ นะ แนวโน้มระยะยาวเนี่ยเหมือนจะยังเป็นขาขึ้นอยู่ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากพวกรายงานวิเคราะห์เชิงลึกหลายชิ้นเลยค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะเจาะให้ลึกกว่าแค่ข่าวพาดหัวนะคะ ไปดูว่าปัจจัยขับเคลื่อนจริง ๆ คืออะไรกันแน่ มีกลยุทธ์อะไรบ้าง แล้วก็ความเสี่ยงที่ต้องระวังคืออะไร มาลองแกะรอยเรื่องนี้กันค่ะ เริ่มจากภาพตรงหน้าก่อนเลยนะคะ ราคาทองคำแท่งในไทยล่าสุดวันที่ 24 กันยา 68 เนี่ย แตะไป 56,800 บาทแล้วค่ะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับตลาดโลกเลยที่ราคา Gold Spot หรือราคาทองอ้างอิงตลาดโลกก็ทำจุดสูงสุดใหม่เรื่อยๆ เลย วิ่งอยู่แถวๆ3,750 ดอลลาร์ต่อออนซ์ มีแตะไปถึง 3,791 ด้วยซ้ำ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่เหมือนเป็นสัญญาณของเทรนด์ขาขึ้นที่ค่อนข้างชัดเจนทั่วโลกเลย
ใช่ครับ แล้วถ้าไปดูปัจจัยขับเคลื่อนที่คนพูดถึงกันเยอะสุด ก็คือเรื่องความคาดหวังครับว่าเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะลดดอกเบี้ยต่ออีก คือเขาคาดกันว่าน่าจะอีกสัก 2 ครั้งในปีนี้นะครับ ครั้งละ 0.25%เพราะสัญญาณเศรษฐกิจมันเริ่มชะลอตัว โดยเฉพาะเรื่องการจ้างงานอะไรพวกเนี้ย ตามทฤษฎีเดิมๆเลย พอดอกเบี้ยลงใช่ไหมครับ ต้นทุนในการถือทองคำมันก็ต่ำลง แล้วก็ดอลลาร์ก็มักจะอ่อนค่าตามมา ทองก็จะดูน่าสนใจขึ้น
แต่ที่น่าสนใจคือช่วงปีที่แล้วปี 2023 ต่อเนื่องมาถึงต้นปี 2025 เนี่ย มันเหมือนไม่เป็นไปตามตำราเป๊ะๆใช่ไหมคะ ที่เราเห็นทั้งทองทั้งดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาพร้อม ๆ กัน มันเกิดอะไรขึ้นคะตอนนั้น
ครับ อันนั้นเป็นจุดที่มันซับซ้อนขึ้นมาหน่อย คือตอนนั้นเนี่ยตลาดกังวลเรื่องเงินเฟ้อที่มันสูงค้างนานนะครับ บวกกับความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วย มันเลยทำให้คนต้องการทั้งดอลลาร์และก็ทองคำในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเหมือนกัน ครับ มันเลยทำให้ราคาทองตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้ผูกติดแค่กับเรื่องดอกเบี้ยหรือดอลลาร์เพียวๆแล้ว แต่ต้องไปดูถึงอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง คือหักเงินเฟ้อออกไปแล้ว แล้วก็การคาดการณ์เงินเฟ้อในอนาคต รวมถึงพวกความเสี่ยงเชิงระบบต่างๆ ประกอบกันด้วยครับ
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ที่คุณพูดถึงเมื่อกี้ อันนี้ก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นสงครามรัสเซียยูเครน หรือความขัดแย้งในตะวันออกกลาง หรือแม้แต่ความไม่แน่นอนจากนโยบายทรัมป์ถ้ามีนะคะ สิ่งเหล่านี้มันเหมือนไปเพิ่มสิ่งที่เรียกว่าค่าความเสี่ยงหรือ risk premium ให้ทองคำพูดง่ายๆก็คือ คนยอมจ่ายแพงขึ้นนิดนึง เพื่อความอุ่นใจในยามที่โลกมันดูผันผวนแบบนี้
ถูกต้องครับ อันนั้นก็เป็นปัจจัยระยะสั้นถึงกลางที่เสริมเข้ามา แต่ถ้ามองภาพยาวจริง ๆ นะครับ แรงขับเคลื่อนที่อาจจะทรงพลังที่สุดเลย เราก็น่าจับตามาก ๆ คือการเคลื่อนไหวของธนาคารกลางทั่วโลกเลยครับ โดยเฉพาะกลุ่ม BRICS นะครับ บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน แอฟริกาใต้ กลุ่มนี้กำลังเร่งซื้อทองคำเข้าเป็นทุนสำรองกันอย่างต่อเนื่องเลย ตอนนี้น่าจะถือรวมกันเกิน 6,000 ตันไปแล้วนะครับ คิดเป็นประมาณ20-21%ของทองคำสำรองทั้งโลกเลย แล้ว JP Morgan เขาก็คาดการณ์ว่าเฉพาะปี 2568 นี้เนี่ย ธนาคารกลางทั่วโลกอาจจะซื้อเพิ่มอีกถึง 900 ตัน
โห 900 ตัน นี่มันตัวเลขมหาศาลเลยนะคะ การซื้อระดับนี้มันสะท้อนอะไรคะ แล้วมันจะส่งผลต่อตลาดยังไงในระยะยาว
ครับ มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ที่ใหญ่มากเลยครับ คือ 1. เป็นการกระจายความเสี่ยงออกจากเงินดอลลาร์สหรัฐ เหมือนสร้างเกราะป้องกันทางเศรษฐกิจ และก็ที่สำคัญมาก ๆ คือ มันสร้างพื้นฐานอุปสงค์ หรือ demand ความต้องการซื้อที่แข็งแกร่งมาก ๆ ให้ตลาดทองคำซึ่ง demand ส่วนนี้ไม่ค่อยขึ้นกับอารมณ์ตลาดระยะสั้น ๆ เหมือนนักลงทุนทั่วไปเท่าไหร่ครับ อย่างของไทยเราเองเนี่ย ณ เดือนมิถุนายน 2559 ก็ถือทองคำสำรองอยู่ที่ 235 ตันครับ
อือหือ ภาพยาวนี่ดูดีเลยนะคะ แต่แน่นอนว่าระยะสั้นมันก็ต้องมีความเสี่ยง มีสัญญาณทางเทคนิคที่คนพูดถึงกันเยอะ คือ RSI ที่มันสูงกว่า 70 RSI นี่คือเครื่องมือวัดโมเมนตัมหรือแรงส่งของราคาใช่ไหมคะ การที่มันสูงกว่า 70 เนี่ย ปกติเขาจะบอกว่ามันอยู่ในภาวะซื้อมากเกินไปหรือ overbought เป็นสัญญาณเตือนว่าราคาอาจจะปรับฐานหรือพักตัวลงมาบ้าง
ใช่ครับ แต่ก็ต้องระวังนิดหนึ่ง คือในตลาดที่เป็นขาขึ้นแรงๆ จริง ๆ เนี่ย RSI มันอาจจะค้างอยู่ในโซน overbought แบบนี้ได้นานพอสมควรเลยนะครับ มันไม่ใช่สัญญาณที่บอกว่า เฮ้ย ต้องรีบขายทันทีเสมอไป การที่เราเห็นคนเทขายทำกำไร หรือ profit taking ออกมาบ้างเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติมากในตลาดกระทิงนะครับ อย่างตอนที่เฟดลดดอกเบี้ยครั้งก่อน แต่ลดแบบที่เรียกว่า hawkish cut นะครับ คือลดนะ แต่ก็ยังส่งสัญญาณว่าไม่ได้จะผ่อนคลายเต็มที่ ตอนนั้นราคาทองก็ย่อลงมา แต่ก็ยังยืนได้ดีใกล้ๆจุดสูงสุดเดิมเลย มันก็แสดงว่าพื้นฐานมันแกร่งกว่าแรงขายระยะสั้นๆ พวกนั้น
แล้วสำหรับคนทั่วไปที่สนใจลงทุนในทองคำช่วงนี้ มีกลยุทธ์อะไรที่พอจะแนะนำได้บ้างไหมคะ
ครับ กลยุทธ์ที่นิยมใช้กันก็คือรอจังหวะ ซื้อเมื่อราคาอ่อนตัว หรือ buy on dips นะครับ คือรอให้ราคาพักฐานลงมาหน่อย อาจจะดูแนวรับทางเทคนิคประกอบ หรือรอให้ RSI มันเริ่มเย็นลงมาจากโซน overbought ก็ได้ อีกวิธีหนึ่งที่เหมาะกับคนที่ไม่ต้องการจับจังหวะมากนัก ก็คือการทยอยลงทุนสม่ำเสมอครับ เป็นงวดงวดๆด้วยเงินเท่าๆกัน ที่เรียกว่า DCA หรือ Dollar Cost Averaging อันนี้ก็จะช่วยเฉลี่ยต้นทุนไปได้ในระยะยาวครับ
และที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะใช้กลยุทธ์ไหนก็ตาม ก็คือเรื่องการบริหารความเสี่ยงนะคะ ต้องรู้จักเครื่องมืออย่าง stop loss ที่ช่วยจำกัดการขาดทุนถ้าเราผิดทาง แต่อาจจะได้ราคาที่เราตั้งเป๊ะๆถ้าตลาดมันแกว่งแรงมาก กับอีกอันคือ stop limit ที่ช่วยให้ได้ราคาที่ต้องการ แต่ก็ไม่การันตีว่าจะขายได้ถ้าไม่มีคนมารับซื้อที่ราคานั้น รวมถึงต้องกำหนดขนาดการลงทุนหรือ position sizing ให้เหมาะสม ไม่ใช่เทหมดหน้าตักนะคะ แล้วก็ต้องกระจายความเสี่ยงไปสินทรัพย์อื่น ๆ บ้างด้วย การพยายามเข้าซื้อตอนย่อตัวในตลาดกระทิงเนี่ย บางทีมันก็เหมือนพยายามรับมีดที่กำลังหล่นนะคะ ต้องมีแผนรับมือเสมอค่ะ งั้นสรุปการเจาะลึกของเราวันนี้ การพุ่งขึ้นของทองคำรอบนี้ ดูเหมือนจะมีปัจจัยพื้นฐานระยะยาวที่แข็งแกร่งรองรับอยู่เยอะเลยนะคะ ทั้งแนวโน้มดอกเบี้ยของเฟด ความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการซื้อสะสมทองคำอย่างมีนัยสำคัญของธนาคารกลางทั่วโลก แม้ว่าจะมีความผันผวนระยะสั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ภาพรวมก็ยังมองว่านี่อาจจะเป็นโอกาสมากกว่าความเสี่ยงสำหรับแนวโน้มขาขึ้นนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูครับ คือเมื่อเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่ธนาคารกลางสำคัญสำคัญของโลกหลายแห่งเลยกำลังลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์ และหันมาสะสมทองคำเป็นสินทรัพย์สำรองเชิงกลยุทธ์กันอย่างจริงจังแบบนี้ มันกำลังบอกใบ้อะไรเราหรือเปล่าครับว่าบทบาทของทองคำในอนาคตเนี่ยอาจจะกำลังพัฒนาไปไกลกว่าแค่การเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย หรือเครื่องมือป้องกันเงินเฟ้อที่เราคุ้นเคยกัน แต่อาจจะกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของสถาปัตยกรรมการเงินโลกในรูปแบบใหม่ที่มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นได้นะครับ อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยครับ